วัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธันธนากรพงษ์พันธ์ครับ
บัตรเหลือไม่ถึง10เล่มแล้วนะครับ คนที่ต้องการจะซื้อบัตรพร้อมไทยนะครับ บัตรเกือบหมดแล้วนะครับ
สวัสดี
นะครับ ได้รางวัลแล้วนะครับโรงเรียนแถมถุงให้หนึ่งลูกนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธันธนากรพงษ์พันธ์
นักเรียนชั้นปอะไรคะ
ป.3ครับ
การแสดงชุดนี้ชื่อชุดอะไรคะ
เพลงในหลวงของแผ่นดิน
ครูผู้ฝึกสอนชื่ออะไรคะ
คุณครูสุภาวดีชัยเดชครับ
นามสกุลถูกใช่ไหมคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
พี่ฟ้าเร็วพี่ฟ้านี่ พี่ฟ้าเร็วพี่ฟ้าเรื่องมาหัวพี่ฟ้าเร็ว พี่ฟ้านี่พี่ฟ้า พี่ฟ้านี่ ฟ้าจะตอบ ไหนเออไปเล่นไปเล่นนี่ดูพี่ฟ้าค่ะพี่ฟ้า ไหน
มองเห็นพระเจ้าอยู่หัวท่ามกลางความมืดมัว เหมือนเห็นแสงทองส่อง ใจ ตื้นตันเพียงได้มอง พนมมือทั้งสองก้มลงกราบด้วยหั
ร้านค้า
วใจ
ร้านค้า
มองพระผู้ทรงเมตตา เฝ้าดูแลประชา ทั่วอาณาไกลไกล เมื่อยามอ่อนล้า หมดหวังพระองค์อยู่เป็นหลักนำหัวใจ ยึดเหนี่ยวอยู่ภายในว่าวันพรุ่งนี้ยังมีหวัง ในหลวง ของแผ่น ดิน หล่อรวมให้เม็ดดินทรายกลายเป็นแผ่นดินที่ยิ่งใหญ่
หยดน้ำหยาดเหงื่อพระองค์หยดลงที่ไหน ทุกร้อนจะพลันสลายทุกภัยจะไม่ อาจแผ่วพาน
ในหลวงของแผ่นดิน ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งที่เราเส นา ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่าง
ใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
ทรงเป็นที่รักและที่พึ่งพิงให้เราแสนนาน ตั้งแต่เล็ก จนโตจำได้ทุกอย่างใต้ร่มพระบริบาลสุขสราญด้วยความร่มเย็น
แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ มีทุกอย่างที่ดีเพราะใคร
ฉันจะไม่ลืม
จบลงไปด้วยความสวยงามค่ะ กำลังใจล้นหลามมากเลยนะคะนักเรียนชั้นป.3 นะคะ ค่ะเดี๋ยวจัดแถวก่อนจะถ่ายรูปค่ะผู้หญิงนั่งข้างหน้าเลยลงคุกเข่า
นะครับใครต้องการที่จะซื้อบัตรพร้อมไทยนะครับบัตรจะหมดแล้วนะครับเหลือน้อยนะครับ
นั่งลง ขยับไปใกล้ๆกัน
รีบจับจองเป็นเจ้าของบัตรก่อนนะครับเดี๋ยวบัตรหมดแล้วท่านจะไม่มี